ผู้คนจะนับถือคุณ ทันที ด้วย ห้า เคล็ดลับนี้ เคล็ดลับที่ หนึ่ง แต่งตัวดูดี มีชัยไปกว่าครึ่ง เพราะคนจะประเมินคุณจากการแต่งตัว หรือจากสิ่งที่เขาเห็น เคล็ดลับที่สองท่าทางนั้นสำคัญชะไหน ลองคิดดูว่าคุณจะเชื่อใครระหว่างคนที่ยืนหลังค่อม กับคนที่ยืนแบบองอาจผึ่งผาย เคล็ดลับที่ สาม น้ำเสียงและการใช้คำพูด มีผลต่ออารมณ์ ความรู้สึกของคน ดังนั้น คุณต้องรู้จักการใช้น้ำเสียงและรู้จักเลือกคำที่ใช้ เคล็ดลับที่ สี่ พูดบวกบวกได้ใจ พูดลบลบไปไกลๆ การพูดบวกบวกทำให้คนรู้สึกดี รู้สึกว่าคุณเป็นคนฉลาด และเคล็ดลับที่ ห้า หาสิ่งที่ชื่นชมผู้อื่น และชื่นชมด้วยความจริงใจ และนี่คือ ห้า เคล็ดลับที่ง่ายๆ ที่เมื่อคุณฝึกใช้จนเป็นนิสัย ผู้คนจะนับถือคุณในทันที ที่ได้เห็น